เวลา 17:56 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา สมัยที่ 72 ปีการศึกษา 2562 จำนวน 1,090 คน เนติบัณฑิตยสภาได้ตั้งสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาขึ้น เพื่อประสิทธิ์ประสาทและส่งเสริมการศึกษาวิชาเนติศาสตร์และความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมายการดำเนินงานของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา มีการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ มีการจัดหลักสูตรพิเศษเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญแก่นักกฎหมายและบุคคลทั่วไป เนติบัณฑิตทุกรุ่นต่างมีความสำนึกว่าการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ควรจะถือเพียงขอบเขตของกฎหมาย จำเป็นต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยา ตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน
เนติบัณฑิตใหม่ ควรจะได้รับการชี้แนะให้ทราบแน่ชัดว่า กฎหมายทั้งปวงจะทำรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพอยู่ได้ หรือไม่ มากน้อยเพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับการใช้กฎหมาย หรือต้องใช้ถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์ หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นๆไม่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ด้วยอคติ หรือด้วยเจตนาอันไม่สุจริตเที่ยงตรง นักกฎหมายทุกคน จึงจำเป็น ต้อง รักษาเจตนารมณ์ อันแท้จริง ของกฎหมาย พร้อมทั้งรักษาอุดมคติ จรรยาบรรณ และความซื่อสัตย์สุจริต ไว้อย่างเคร่งครัดเหนียวแน่น กฎหมาย จะได้ทรงความศักดิ์สิทธิ์ และประสิทธิภาพ สามารถอำนวยความยุติธรรม อันเที่ยงแท้ ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนได้สืบไป